ดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะคะ เปิดเผยหลังการประชุมติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำประจำสัปดาห์ค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ฝนตกหนักช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ สิงหาคม ส่งผลให้เกิดอุทกภัยใน สิบหก จังหวัดนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีพื้นที่ประสบอุทกภัยอยู่ สี่ จังหวัด ก็คือแม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำปาง และก็ปราจีนบุรีค่ะ สำหรับคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงอุทกภัยจากปริมาณฝนสะสมสูงสุดรายอำเภอมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคม ก็จะมีอำเภอชะอวด อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง และอำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งสทนช.เองก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคม จะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงได้ออกประกาศของสทนช.แจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออก เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรับมือเป็นการล่วงหน้าค่ะ นอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์อำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำยมน่านที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อบูรณาการบริหารจัดการน้ำร่วมกันระหว่างสองลุ่มน้ำ ส่วนในพื้นที่ทุ่งบางระกำจังหวัดพิษณุโลกจะเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จในวันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ ซึ่งก็พร้อมที่จะเป็นพื้นที่หน่วงน้ำเพื่อรับน้ำหลากจากลุ่มน้ำยมตอนบนตลอดช่วงฤดูฝนนี้ คาดว่าจะช่วยหน่วงน้ำได้กว่า สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ นอกจากนี้ยังต้องจับตาอีกสองพายุที่กำลังจะเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ จึงกำชับให้กรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำประเมินสภาพอากาศและสภาวะลานีญาให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้สามารถวางแผนบริหารจัดการน้ำได้อย่างสมดุลนะคะ มีการกำชับทุกหน่วยงานปฏิบัติตามสิบมาตรการฤดูฝนช่วง หกเจ็ด อย่างเคร่งครัด เร่งสำรวจจุดเปราะบางแนวคันกั้นน้ำซ่อมแซมอาคารชลศาสตร์และเครื่องจักรเครื่องมือให้มีความพร้อมค่ะพร้อมเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำ หกสิบสี่ แห่งที่ปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์เก็บกักสูงสุดนะคะ เร่งพร่องน้ำเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำรองรับสถานการณ์ในช่วงปลายสิงหาคมถึงกันยายนนี้ เตรียมเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อเป็นน้ำต้นทุนในช่วงฤดูแล้ง และก็มีการแจ้งข้อมูลสถานการณ์น้ำให้ประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ